สวัสดีค่ะยายตาพัทยาจ้า <laughs> มื้อนี้ยายตาได้กินหยังว่าต้มส้มเขียดจะนาหน่อยจ้ะเขียดจะนาเบิ่งเนี่ยต้มส้มใส่ผักติ้วใส่อุ้ย หายากเด้อนี่ ไปย่างตลาดนะเขียกเลยเห็นเขียดจะนาค่ะมีสองถุง กับตำบักฮุงจ้าตำบักฮุงเผ็ดๆจ้า แล้วก็ผักอยู่ตลาดนะเชือกจ้าสดสดตรงเนี้ยเบิ่งเนี่ย คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นปลูกเพิ่นเองคุณยายเฒ่าๆนะจ้ะ โดยเกมาลงน้ำแม่มอดก็ <laughs> มาเป็นแพ็คเป็นขวดเลยค่ะนี่ แล้วก็ลืมไม่ได้เลย ข้าวเหนียวกับติบใหญ่ค่ะข้าวเหนียวสารคามจ้า มาเด้อค่ะเด้อบัดนี้มากินนั่น ต้มส้มเจ็ดจะนาน้ำกัน จ้าจ้าเสียงรถจังน้อยค่ะ รถน้ำเข้ารถแม่มอดเข้ามาคนน้ำ ยายมาโรงงานน้ำจ้าก็เลยเสียงดังจักหน่อย มาจ้ามากินต้มส้มเจ็ดจะนา อืม อู้แซ่บ หนาวก็หนาวค่ะลม เบิ่งเขียดจะนาค่ะมัน <laughs> โอ้ยลม โอ้ยมันแท้ต้มใส่ บักขามเปียกใบผักติ๋วค่ะเลยบักขามเพิ่ม บักติ๋วกับปลูกอยู่หัวค่ะไปเก็บมาบางหันยะตาปลูกไว้ ตำบักฮุงเผ็ดๆเป็นแก้วแจ้นแก้ว โอ้ยบ้านเฮาหนาวกว่าค่ะสารคาม มื้อนี้13 14อง13องศาแต่มื้อวานหนาวกว่านี้ มื้อวานยายตาอยู่นครพนม11องศาค่ะ หนาวครับ โรงงานน้ำยายตามันอยู่นอกมันก็ลมเลยนะลมแฮง อยู่นอกหมู่บ้านมันมีแนวบังจ้ะ ปิดฝาไว้ น้องสาวคั้นส้มไว้ให้ก่อน กินกับตำบักหุ่ง ส้มงัว โอ้ผักอันคำ ผักชีป้อมบ่ได้ซื้อจ้ะน้องเราเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะเราเก็บมาให้จ้ะเพิ่นหว่านอยู่เรือนเพิ่น นะผักชีกับผักชีป้อมผักชีลาว ผักถูกก็ถูก งามก็งาม ผักกาดนี่ค่ะแล้วผักชีป้อมผัก พริกผักชีลาวเอามาจากบ้าน อู้แซ่บ ปลาติ้ว หลายปีแล้วจ้ะเพิ่งสิได้กินเขียดจะนาเนี่ย โอ้ยมันเพิ่นไปขัวเพิ่นไปไต่นึกก็บ่มีขี้ มันเดียว แซ่บ แห้ง <laughs> มันเขียดจะนาเด้แซ่บ ต้มเอาไว้ก่อน ต้มส้มมันเขียดจะนาก่อนมันแซ่บ <laughs> ตำบักหุ่งตำยามใดก็แซ่บค่ะ <coughs> น้องฮักอยู่นี่แหละ กวนนั่นกะปูมาให้ ลาวดองไว้ ใส่ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ มันๆ บักหุ่งบันกะปูปีนี้จ้ะนี่ กะปู ปูดอง ปูนาดองเพิ่นขุดมาไว้ให้บ่น้อย หลายอยู่ ยายจะลงไปนำ เอาไปพัทยานำ เอาไปอ๋อกินอีก เขียดจินาได้นำน้องนกค่ะ แม่ค้าอยู่ตลาดนาเชือก มีสามถุงพอดี ยายซื้อหมดเลย มันขายถุงละ 100 ซื้อมาสามถุง ซื้อไปหมกแบบ อุ้ย มันแซ่บ สามตัวเลย <laughs> อุ้ย มันดิ อู้แซ่บคัก อุ้ยค่ะแซ่บอุ้ยขอบคุณค่ะอาหารแซ่บ เผ็ด เฮ้ย น้ำดื่มแม่มดช่วยด้วย อุ้ย เผ็ดลมออกหัว น้ำดื่มสะอาดปลอดภัยน้ำอื่นบอยแม่มดจ้า ชื่นใจสะอาดชื่นใจจ้ะ อุ้ยอิ่ม จ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนได้จ้าคลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะจุ๊บๆค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บายค่ะ